เฒ่า นั่งอยู่นี่ติ โอ้ย เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
โอ้ย ก็เบิ่งบักอือนี่แหละ อยากกินบวดบักอือ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินซั่นนี่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย สิยากหยัง
เจ้าสิเฮ็ดให้ข้อยกินติ
เจ้าก็ไปวัดเถอะแล้ว บวชบักอือเนาะ
โอ้
บวชบ่ได้หรอก
เฮ้ย ปัญญาอ่อนเว้าไปทั่วไปทีป
เอ้า อีหลี เอาอย่าฟ้าว มีเรื่องสิเว้านำเด้เดี๋ยวนี้
เรื่องอีหยังเล่าหรือ
ฮะ
เรื่องอีหยัง
เอ้า ข้อยอยู่กับเจ้ามาโดนแล้วเด้ มีลูกนำกันก็สองคนแล้ว ปานใดเจ้าสิหย่ากับเมียเก่าเจ้า ข้อยอยากจดทะเบียนสมรสกับเจ้าแล้วเนี่ย ฮะ
โอ้ย ข้อยคร้านเว้านำเขา
ลองไปเว้าเบิ่ง เฮาต้องเฮ็ดเพื่อลูกเด้
ก็รู้ว่าเฮ็ดเพื่อลูกอยู่
คันเฮาบ่จดทะเบียนสมรสกันนี่ลูกน่ะยาก เวลาอนาคตข้างหน้าน่ะ รู้บ่ เฮ็ดหยัง
ข้อยคร้านเว้านำมัน มันคนเว้ายากเอี้ยนี่
ไปลองเบิ่ง เลิกกันแต่โดนแล้วเขาสิแพงไว้เฮ็ดหยัง อันทะเบียนสมรสน่ะ ไปเว้าลองเบิ่ง
ให้ไปลองเบิ่งติ
เออ ไปเว้า
อยากให้ข้อยไป
ไป ไปมื้อนี้เลย ไปมื้อนี้เลย
ข้อยบ่อยากไป คันไปคุยกันเดี๋ยวก็คุยกันเดี๋ยวไอ้คนแถวนั้นเขาก็ว่าข้อยคืนหากันอีก เดี๋ยวเจ้าก็เข้าใจข้อยผิดอีก
เอ้า สิเข้าใจผิดจั่งใด บ่ได้ข้อยบอกให้ไปเนาะ ไปเลย ไปเลย ไปมื้อนี้เลยเด้อ
ไปขอหย่า
ไปขอหย่า มื้ออื่นข้อยสิได้ไปจดกับเจ้า
โอ้ย มันสิหย่าง่ายปานนั้นบ่
กะลองไปเว้าเขาเบิ่ง ไป ลองเบิ่งเฒ่า เพื่อลูก
เจ้าให้ข้อยไป
เพื่อข้อย เออ ไปเลย
ไปมื้อนี้เลยบ่
ไปมื้อนี้ อ่ะ ฟ้าวไปฟ้าวมาเนี่ยเด้อเฒ่า อย่าไปอยู่โดนเลยเด้อ
โอ้ย สิไปอยู่โดนเลยเนาะ คนบ่ถืกกัน ข้อยสิไปอยู่นำโดนจั่งใดเดี๋ยวนี้
นั่นล่ะ ฟ้าวไปฟ้าวมา
เออ ฉันสิได้เลิกกับมันติ
เออ
เดี๋ยวข้อยมาเด้อเฒ่าเด้อ
เออ เอ้า <laughs> มาแล้วติ
มาแล้ว
มาแล้วติเฒ่า
ข้อยมาแล้ว ข้อยมาแล้วเออ
เฒ่า เขาว่าจั่งใด เขายอมบ่
ยอม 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 ยอม
โอ้ย ข้อยดีใจ ข้อยสิได้จดทะเบียนสมรสกับเจ้าแล้ว ข้อยดีใจหลาย
ดีใจครับพ่อเฒ่า
โอ้ย มานี่ มานี่ ให้กอดชื่นใจด้วย
แม่นหยังเฒ่า
แม่นหยังคือมาสภาพแบบนี้ ฮะ แม่นหยังคือฮอยจูบเต็มแก้มจังซี่
ก็ข้อยเฮ็ดเพื่อเจ้ากับลูกนี่เฒ่า
เฮ็ดเพื่อข้อยกับลูกหยังคือสิเฮ็ดจังซี่บาดที่เนี่ย
เอ้า ฮะ ข้อยบ่ได้เฮ็ดนี่ เขาเฮ็ดนี่เนี่ย ถ้าบ่ยอมเขาอะ เขาก็สิบ่เซ็นใบหย่าให้เฒ่า ทุกอย่างนี่ข้อยเฮ็ดเพื่อเจ้าทั้งนั้นเลย ข้อยบอกแล้วว่าข้อยบ่ถืกกับมัน คันไปนี่มันต้องเฮ็ดจังซี่แน่นอน ข้อยก็บอกว่าฝืนคือหยังนี่เฒ่า ข้อยฝืนคือหยังนี่ โอ้ย
ไสล่ะใบหย่า
มันบอกว่าอีก 2 มื้อมันสิไปหย่าให้ อีก 2 มื้อเฒ่า ข้อยเฮ็ดเพื่อเจ้าเด้นี่ เจ้าอย่าเครียดเด้อ ข้อยบอกแล้วว่าข้อยบ่อยากไป ข้อยบ่ถืกกับมัน
บ่ถืก
ไป
ไอ้หยังคือสิเป็นจังซี่ ฮะ
ข้อยฝืนคือหยังนี่เด้เฒ่า ข้อยฝืนคือหยังนี่ดิ
ฝืนหยังคือเป็นจังซี่
เอ้า คันถ้าข้อยบ่ยอมกะ เขาก็บ่เซ็นให้อะเฒ่า ข้อยก็ต้องตามน้ำเฒ่า เพื่อเฮาและครอบครัว เฒ่า อย่าคิด
ตับเอาจักบาทบ่ มันจำเป็นต้องยอมพร้อมสิแบบเนี้ย เฮ้ย
เอากะซั่นมันก็สิบ่ยอมเซ็นให้เฒ่า
แล้วมันเซ็นไปล่ะ
มันบอกอีก 2 มื้อมันเซ็นให้แน่นอน
ไอ้ลาโกนนี่บ่ได้ดอก คันสิเว้าแบบ โอ้ย จานยังดีเลย